From beginning let's go อ่า ย้อนเวลาบ่อยจัง part นี้จะจบกี่โมง <laughs> part นี้จะจบก็ ที่ chapter เท่าไหร่เนี่ยอ๋อ แม่จ้า พอจะรู้แล้วแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม แม่งรีบๆมาเลยสิเฮ้ย เป็นการย้อนเวลา <laughs> ซ้อนย้อนเวลาที่ เสียเวลาเหลือเกินนั่นมัน ลินนี่นะ ไม่สนใจมึงรีบๆมาเหอะ กูรู้แล้ว Come on girl Come on boy I color milk คือมึงรีบๆโยนกล้องมา โอเคได้แค่นี้แหละถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้ แล้วแล้วโยนกล้องมา ฮึบ เยี่ยม ไม่สนใจแล้วมากล้องมาอ่าฮะ อันนี้อะไรอันนี้ไม่เคยอ่านเหรอ ให้ออกห่างจากวิทยุนี้เกิดไม่ไม่มีเรื่องฉุกเฉิน แล้วก็จะทำไงดี ไม่เข้าไงเวลานี้ สนกับสิ่งที่ต้องทำเถอะอย่าไปสนใจเรื่องอื่นเลย สาวคาเมล่า ดีพิติ เป็นเรื่องที่ จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเมื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ทำไมเขาต้องอยากรู้กันแน่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มา ไอ้ขอกูสิงก่อนดิ ขอสู้สิงกล้องก่อน เยี่ยม ได้เลิกแล้ว มีดีกล้องมาได้นะ อ้าวนั่นอยู่นี่ได้ไง ทำอะไรตรงนี้เนี่ย โยนได้ไกลขนาดนั้นเหรอโอ้โทรศัพท์มา เยี่ยมเลย อยู่นี่โอเคไปแล้ว มาทุกทางแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้มีอะไรเหรอ สิงแม่ง ฮะ หมายความว่าไงวะเนี่ย นักสืบลินช์นี่ memry นะ อ๋อเข้าใจแล้วนี่คือไอ้นี่ติดเครื่องดักฟังไว้ที่คนนั้น กูว่าแล้วว่าทำโอ้งงอยู่ตั้งนาน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ใช่เวลาที่ปกติเธอจะโทรมานี่นะ ฟังนี่นะ ผู้ต้องสงสัยอยู่ คู่ทั้งคู่อยู่ที่ชั้นบนของบาร์นี้แล้ว ฉันเอาแมลงเต่าทองมาไว้ตรงนั้นแล้ว แมลงเต่าทองเหรอหมายถึงว่าเครื่องสืบแอบดักฟังใช่ไหม อย่าทำอะไรที่เสี่ยงนักเลยสิ เดี๋ยวนักสืบสาวคาเมล่าจะจะว่าเอานะ แต่ว่าเขาก็ทำอะไรแบบนี้ประจำเลยนี่นะ เราต้องหาได้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันแน่ เธอสามารถดักฟังมันได้ที่รถแบนของเธอนะ ช่วยช่วยดูได้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันบ้าง เพื่อฉันน่ะ ทำได้ไหม โอเคได้เลย ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรหยุดเธอได้แล้วก็ว่าทำไมมันทำงานทั้งสองวันนี้โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว เออกูไม่สงสัยว่ะไม่เข้าใจ ก็สงสัยว่าทำไมเลดี้บักอยู่นั้นตรงนั้นได้เออกูก็คิดว่านี่น่าสงสัยแต่ว่าทำไมกูไม่คิด ไม่กูคิดไม่ออกว่ะไม่เข้าใจ ขอบคุณมากโอเคไปต่อได้เลย รออยู่ด้วยนะโฮออน เธอเห็น ลูกค้ามาไหมที่เป็นผู้หญิงอ่ะผมแดงๆแล้วใส่รองเท้าแดงๆอ่ะ อ๋อใช่อยู่ชั้นล่าง เป็นคนที่ นิดหน่อยแปลกๆนิดหน่อยอ่ะ แปลกๆเหรอ ใช่ไหมความว่าแมวน่ะอ่า หลังจากที่เธอนั่งลงเธอก็กดกระดิ่งเรียกฉัน เรียกฉันเรียกให้ฉันมาเสิร์ฟน้ำอ่ะ แล้วเธอก็ให้ฉันเสิร์ฟครั้งที่สอง สองครั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเคโอเคก็ดูไว้เธอจับตาจับตาดูเธอหน่อยนะกันถ้าเธอต้องได้ทำได้นะ ได้เลย โอ้โอ้สุดยอดเลยพนักงานเสิร์ฟคนนี้เป็น เป็นนักเสิร์ฟนอกเครื่องแบบแล้วเนี่ย แล้วเธอก็คิดว่าเธอว่าว่า เธอน่าสงสัยเลยนะเนี่ย โอ้ใช่ขอโทษทีที่ทำที่ฉันหิวน้ำมาก ไปหน่อย <laughs> เอ่อไม่รู้สิ อย่างก็ตาม ได้ยินเรื่องที่เครื่องดักฟังนั้นไหมที่ฉันได้ยินอ่ะ แล้วทำอะไรกับแมงตัวนั้น นั่นเราควรจะอยู่ที่นี่หรือจะตาม จะตามไอ้ นักเด็กเสิร์ฟคนนั้นไปดี ที่เหมือนเราต้องตัดสินใจแล้ว ตามไปดิอยู่ที่นี่ก็ตาย โกแด มา จะลงสายโทรศัพท์ไปเลย ไปเลยว้าฮ่าเออ มีโอ้ห้องห้องครัวไม่เคยเห็นห้องครัวเลย เราต้องหยุดการติดตั้งให้ได้ ให้มี เอ็ม เค จี โอ้มีออโต้สับสายในอีกห้องหนึ่ง ไก่อยู่นี่ โอ้รู้สิว่าเราอยู่ที่ไหน เป็นใจกลาง ชิคเก้นคิเช่นเลยใช่ไหมน่ะ หรือที่คนเขาเรียกกันว่าห้องครัว <laughs> กำ ใช่ไหมแล้วหวังว่าเราจะหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ที่นี่จากที่นี่ได้ โอ้ฉันคิดว่างั้นแหละ เธอก็รู้ไหมใช่ไหมพวกเขาพูดอะไรกันบ้าง ว่าว่ามีคำพูดอะไรว่ามีมีวลีอะไรบ้างอย่างเช่น ที่ไหนมีควันและไก่ที่นั่นมีไฟ อะไรของมึงเนี่ย ก็มีควันจริงๆแหละ phase change ตุ๊กตาเปลี่ยนแล้วโอเค โอ้โหห้องครัวมึงเยอะมาก Turn on โอ้โห กลัวมี part หกแน่ๆแล้ว นี่เลื่อนไป นี่อย่าไปทันไหมเนี่ย นั่นนี่อะไร ร็อก ร็อกอะไร ร็อกเหี้ยอะไร โอ้โหโอ้โห อันนี้เปิดอะไร เกิดอะไรขึ้น ฉันยกอันนี้ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่น่าแปลกนะมัน อะไรวะ ต้องมีอะไรต้องทำอะไรสักอย่างกับมันเนี่ย มันเหนียวเหนียวอ่ะมีอะไรเหนียวเหนียว แต่ถ้ามันยกขึ้นมันจะอะไรวะ เอาไงดีวะ เจ็บแฮท จะก้มลงไหม มีอะไร ให้ดูสิเธอกำลังทำอะไรบางอย่าง คิดว่ามันเป็นใช่ไหมล่ะแมลงกับทอง นั่งไงแมลงกับทอง ฉันต้องคิดเล็กอย่างแล้ว เธอกำลังเริ่มเริ่มที่จะทำให้เกิดห่วงโซ่แห่งการตายหา แล้ว ต้องไม่ไม่ให้ หูของนักสืบคนนั้นถูกถูกได้ยินเสียงแปลกๆนั้นได้อีกครั้งแล้วนั่นแหละเว้ยนึกว่าโดนทำลายเครื่องดักฟังอ่ะ ก็คือต้องหาวิธีจัดการเครื่องดักฟังนี้ให้ได้ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลย เราต้องหาวิธีหยุดการเสิร์ฟไก่นี้ให้ได้ ฉันมีความคิดที่ดีอ่ะเฮ้ย เราต้องทำอะไรกับเลดี้บัคใช่ไหมล่ะ ไม่ ฉันกำลังคิดว่า ให้เธอถูกไก่ทับแทนฉัน กรรม เธอเราเล่นหรือเปล่าเนี่ย มัน เราต้องหาวิธีทำแก้ปัญหานี้ให้ได้ แล้วกูควรจะทำไงมันก็ไม่ก้มนะเดี๋ยวข้างล่างทำมันคืออะไร มีไก่อีกอัน แถวนี้ควันเยอะนะ ควันควัน จะยกอันนี้ไม่ขึ้น แล้วฉันคิดว่าถ้าเกิดมันยกยกขึ้นต้องยกลงให้ได้ ไงวะ ยกขึ้น ควันหายไปแล้ว กูต้องยกไอ้นี่ลงให้ได้ ลง เยี่ยม แล้วควันก็ยกเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนี่กูต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้เอาไว้ทำอ๋อ อันนี้ไว้ล็อกคำเฮีย อะไรคือล็อกวะ กูล็อก สั่นไปเรื่อยๆควันจงเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเอ้ยหมวกลง หมวกลงมา นี่อะไร operate operate คืออะไร โอ้หมุนกลับ เราต้องหาที่ขัดขวางให้ได้ใช่ไหมเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นซูซาน ซูซานคือใคร ทีฉันอาจจะมึนไปเองหมุนได้ไง มันน่าสนใจจะทำอะไรแปลกๆกับเธอนะ หรือเปล่าวะ อืม สิ่งที่แตกคือว้ายไฟไหม้คือเปล่าอ๋อ โอ้กดไม่ทัน เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อกี้คำพูดเมื่อกี้เอามาใหม่ใหม่ได้ไหมเนี่ย อ่าฮะ ที่นี่ควันเยอะจัง หมวกมึงช่วยเอาหมวกลงไปนะหมวกลงมาหมวกลงมา เวรละ เย้จังหวะนี้แหละหมวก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  ใส่ซอส หมวกมึงก็ใส่ซอสเหรอไอ้สัส ชิบหาย อย่าเพิ่งสิเว้ย อ๋อสลับไก่กัน รู้แล้วว่าควรทำไงดี แต่ แต่ยากว่ะ โอเคมา มาเลยดิขึ้นไปดิขึ้นไป โคตรยากเลยครับพี่ ปิดควัน ลงมา กลับเร็วๆรีบกลับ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  รีบกลับรีบกลับโอเค ใส่ซอส อ่ะคำพูด เอ้ยทำอะไร บอกไม่ได้เหมือนกันฉัน คงให้มันงมนิดหมุนเล่นเล่นหน่อยอ่ะ โอ้ฉันเข้าใจแล้ว เราจะให้เขาเสิร์ฟอันที่ไม่มีแมงเต่าทองใช่ไหม ใช่เลย แล้วก็จะไม่ แล้วก็ไอ้ผู้หญิงน่าสงสัยคนนั้นก็จะไม่ก็จะเผาเผาเผามัน ผู้หญิงน่าสงสัยคนนั้นก็จะเผามันไม่ได้ เยี่ยมเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้มันจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ถ้าเกิดเขายังถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ยัง ยังอยู่กับไอ้เนี่ยอยู่อะ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวเขาต้องรู้อยู่ดีว่า มันหมุนอะ ใช่นั่นมันเป็นปัญหาเลยอะ เราต้องหาช่วงเวลาที่เขาไม่เห็นให้ได้ มึงได้รีบไปดูควันนะนี่ ที่นี่ควันเยอะช่วงเลย เอาเร็วสิ หมุน ได้ยังวะนี่คือโอเค นี่นี่แล้ว ขึ้นไป นี่คือไม่รู้นะว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คือต้องหาจังหวะที่มันสามวิสุดท้ายในทำนองนี้ ดูดควันใส่ซอส หัวมึงติดซอสมะเขือเทศเอ๊ะซอสไปเหรอ ลงมา ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เยี่ยม เสร็จกลัวทีนี้ นั่นไงเยี่ยมเลยเรียบร้อยแล้ว แม่ตัดแม่ต่อทองยังยังคงอยู่ที่โต๊ะอยู่เลยเราทำได้แล้วเยี่ย โอ้ร้องเพลงเนี่ย ลาลาลาไก่ to art are you beautiful ศิลปะช่างสวยงามไก่ชี้เกนไก่ชี้เกนไก่ โอ้ได้ยินเสียงมันร้องเพลง ฉันได้กัดมันรสชาติมันช่างชุ่มชื่นกับหัวใจแล้วอร่อยเหลือเกิน นี่มันอะไรเนี่ย ฉันหวังว่าพวกเขาจะชอบบอลลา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  เป็นหาได้อีกเดี๋ยวรถชนอีกไหมเนี่ยเป็นกรรม เฟดเอาเวอร์เฟดช็อกโกแลตได้แล้วเย่ โอเคดูเหมือนว่าเราสามารถหนีจากโคตาในไลน์นี้มาได้แล้ว ใช่แต่เราจะต้องหนีจากความมืดบางอย่างอยู่ในคืนที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้อยู่ดี ฉันยิงเธอใช่ไหม เราต้องหาเหตุผลให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันปกติฉันไม่ยิงใครนะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่รู้เพราะอะไร ฉันจะตรวจสอบคดีนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาที่เธอคน ที่เธอจะบอกฉันได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ช่วยบอกหน่อยว่าคดีที่เธอทำมันคือคดีเกี่ยวข้องกับอะไรอะไรกันแน่ เอ่อฉันคิดว่าฉันควรจะ เอ่อก่อนอื่นช่วยกลับไปในปัจจุบันได้ไหม โอเคก็ได้ Back to the future to the present to the ที่อะไรก็ช่างมันเถอะ ถึงเวลาปัจจุบันแล้ว นี่กลิ่น หอมของไก่ อบอวลไปทั่วเลย แต่ฉันกำลังคิดถึงลินอยู่ ฉันสงสัยว่าเธอกำลังรอไก่ที่จะเสิร์ฟอยู่หรือเปล่า ฉันจะฉันอยากจะไปหาเธอ ดูว่าเธอ ไปหาเธอแล้วถาม ถามคำถามที่ฉันยังคงสงสัยอยู่ Trick Time แล้วกูควรทำไง ควันมาควัน แล้วก็ <laughs> ล็อก กูล็อกเลนหนึ่งกูล็อกเพื่ออ่าลงมา มึงไม่ได้เอาไก่เสิร์ฟเลยเนี่ย ซอสหยอดซอสได้แล้ว หมุนเล่นกันนะ หมุนเล่น หยอดซอส ชามัน <laughs> ไฟไหม้อะ ตึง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 อะไรกันโอ้ไก่ลอยฟ้าฮึม เราคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าไม่เห็นคนเสิร์ฟไก่นั่นแหละ ถ้าเกิดรถการ์ดของเธออยู่ที่นี่ เธอต้องเอาเอาอาหารที่นี่ ฉันคิดว่าฉันใช้โทรศัพท์ดีกว่าโอเค เราต้องรีบไปหาลินแล้วเออกูคิดไม่ได้ว่าต้องใช้โทรศัพท์ดีกว่า อ่ามึงใช้เอาหมวกลงมาเดี๋ยวนี้ ขอบคุณครับ มา ทำไมกูคิดไม่ได้วะ ทำไมกูคิดไม่ได้วะเฮ้อ อ่า special investigation Chicken Kitchen ใช่ไหมเราต้องมาทางนี้ใช่ไหม แม่งพานี่ยาวจังด้วยยาวจุงด้วย แล้วจบกี่นาทีเนี่ยยี่สิบยี่ห้า ไปเลย โอ้ย แล้วไงต่อ อ่าอุบัติเหตุที่แสนเศร้าถูกลบไปแล้ว อีกครั้งหนึ่งที่ฉันช่วยนักสืบพวกนี้ ช่วยนักสืบหัวแดงออกจากการตายได้ช่วยลิน คนที่ฆ่าฉัน คนที่ฆ่าฉันคำถามที่อยู่ในหัวฉันก็มีว่าว่าทำไมเธอถึงยิงฉัน ฉันกว่าฉันจะรู้คำตอบนี้ฉันจะไม่ท้อแท้เด็ดขาด หรือเปล่า กินโอ้โหมึงกินอย่างนี้เลย โอ้นักสืบแมนชั่นชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ลิน เอ่อ golden brown มีไก่สีน้ำตาลทองนั่งอยู่ นั่งร้อยเธอแดกอยู่ จนกว่าเธอจะกินเสร็จ เธอคงไม่สนใจอะไรแล้ว <laughs> ประมาณนี้ป่าวะ Trick time กูจะไปไหนดี ตึ๊ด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  วันนี้อะไรไปได้ไหม กดกิ่งสามครั้งโอเค อันนี้อะไรทำไมกดครั้งเดียว น้ำมาแล้ว ลินกำลังคุยเรื่องสำคัญอะไรกับนักสืบอยู่ป่ะนะ อ่า เธอกำลังกินอยู่นี่วะ แต่นักสืบต้องมาที่ร้านอาหารในคืนนี้ด้วยครับ เราถามข้อมูลกับเขาได้ไหม แต่ฉันก็มีคำถามมากมายที่ที่สำคัญกว่าที่ว่าคุยกับนักสืบผู้หญิงคนนี้ แล้วกูจะไปไง โอ้ฉันไม่คิดว่าเธอจะมาที่นี่นักสืบลินช์ มาหาฉันเหรอใช่ไหม โอ้น่ารักจังเลย โอ้หวัดดี memry อย่าอย่า อย่าสนเรื่องพวกเราเลย คิดว่าคิดว่าพวกเราไม่อยู่ที่นี่ไม่ไม่อยู่ที่นี่แล้วกัน ไม่ลองกินไก่สักชิ้นหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรขอบใจมาก ดูลินกินก็พอแล้วฉันก็พอใจแล้ว แล้วเป็นไงบ้างกับแมงเต่าทองของฉัน โอ้ไอ้เครื่องดักฟังนั่นเหรอเออที่ฉันก็ ฉันได้ยินเสียงร้องของ ใครเป็นคนคุณผู้ชายคนหนึ่งอยู่อะ ขอโทษทีนะแต่ไม่เรื่องสำคัญเขาไม่ได้คุยเรื่องสำคัญอะไรเท่าไหร่ ปล่อยว่าเราอยู่อยู่ด้วยกันลำพังได้ได้ยัง แต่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 นายคือคนที่ให้ฉันมาทำอย่างนี้นะ <laughs> ตึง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  ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิง เห็นด้วยเลย ฉันด้วย ทิชาเอาไงวะ แม่งก็ไกลไปก็ไม่ได้ยินอีก แต่พูดไปเคยกินไปบ่นไปด้วย จะพูดอะไรกันแน่นั้นเราไปใกล้ๆก่อนดีกว่า กูจะไปใกล้ๆยังไงวะ มาสิไฟ น้ำมาละ ใครกินน้ำ เอาน้ำเหรอเชีย มีใครอยาก ตัดสินใจจะเอาเอาไก่หรือเอาฉันเลยยัง <laughs> เกลียน เราไม่ได้เรียกนะขอโทษทีปล่อยเราอยู่ตามลำพังได้ไหม ไม่ต้องหรอกอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย คอมดับ <laughs> คอมดับเป็นกรรมนะอัดอัดนานไปโชคดียังยังอัดอยู่ได้ ฉันกำลัง enjoy กับการกินไก่อยู่นี่แหละ ฉันอยากให้นายช่วยเอาน้ำมาให้ฉันหน่อย มันเริ่มหมดแล้วอ่ะ ลิน อย่าเสี่ยงกับการกินไก่ต่อไปเลย <laughs> หรือไงวะ เธอพูดถูก ดูสิดูที่เธอกินไก่แดะ ดังนั้นตามเราต้องเคลื่อนที่ต่อไปได้ ทึกทาม เสียเวลาไปต่อไป กดกิ่งเรียกเล่นๆแม่งอะตลกจังด้วยอะไรวะ หลังจากที่ฉันช่วยนักสืบคนนี้แล้วทำไมถึงไม่มีแกนพลังงานอ่ะ ไม่เหมือนลินเลยตอนที่แล้วก็รวมถึงหมาน้อยมิสไซด้วย ทำไม I thought the one ถ้าคิดว่าคนที่ฉันช่วยทุกคนจะต้องมีแกนพลังงานให้ฉันสามารถคุยกับเขาได้อีกครั้งนะ ฉันจะต้องฉันคงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพลังแห่งความตายนี่ไปอีกเยอะเลย ปึ๊บ ลิงแม่งอีกรอบหนึ่ง อ้าวกำลิงไม่ได้ <laughs> โอเคฉันจะไปแล้วนะ ถ้ามีอะไรก็ทำอีกเยอะ เธอก็รู้ใช่ไหม ใช่อย่างเช่นอ่าล้างจานแล้วก็ ปลุกแมลง <laughs> สักวันนึงฉันจะปลุกแมลงบนตัวนาย <laughs> นักสืบนักสืบ เด็กผู้หญิง เห็นด้วยเลยมีทูว่าแล้ว ตึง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  ฟังนาลิน ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม แต่ฉันเข้าใจนะเธอนะบัดนะ แต่ว่ามี เอ พี บี อยู่ที่เธอ เอ พี บี คืออะไรวะ ช่วยรีบๆหน่อยได้ไหมแล้วก็ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยเธอก็รู้ใช่ไหมว่าเราไม่ควรอยู่ที่อยู่ที่นี่นาน ไม่ฉันทำไม่ได้ฉันต้องมาเจอใครสักคนหนึ่งฉันกำลังนัดใครคนหนึ่งอยู่ที่นี่ นัดเจอใครคนใครเป็นคนเหรอโอ้ใช่นั่นถูกต้อง อ๋อ ก็มิสคาเมล่าไง อ๋อใช่แล้วมันอยู่ไหนเออเธออยู่ไหนวะ แล้วทำไมเธอต้องมาเจอใครที่นี่ด้วยล่ะ หน่วย สืบค้นและพิเศษลึกลับ <laughs> กำลังจับตาดูร้านอาหารนี้อยู่นะ ฉันไม่รู้สิแต่ฉันก็ยังอยู่ที่เนี่ย อ่า มันก็ถูกนะอย่างที่อย่างที่พวกเขาพูดกัน ที่เธอเป็น ที่เธอกำลังสงสัยเรื่องของนักสืบโจอยู่เนี่ย อ่า ไม่พูดอะไร <laughs> กิน กินได้ป่าเถื่อนมากเลย อ่า สารวัตรคาร์บาเนล่ากำลังกังวลเกี่ยวกับเธออยู่นะ รู้ไหม ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะ แต่ จะทำอะไรบ้าๆได้ไหม โอเค โอเค กินต่อ <laughs> Trick time ฉันคิดว่าฉันไม่ควรกดนะ <laughs> ปล่อยให้นักสืบ memry ได้พักผ่อนบ้าง เหมือนเธอจะไม่ได้พักเลย โอเค ไปต่อ โอเค มือ